สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาอยู่กับผมช่างแบงเจคอม วันนี้มีอีกหนึ่งเครื่องนะครับเป็น Lenovo ผมบอกไว้ก่อนว่ารุ่นนี้ ผมไม่ได้ ทำการบ้านมา ผมจำไม่ได้ว่ารุ่นไหนนะครับเพิ่งซื้อมาหมาดๆผมมีหน้าที่มา แกะพาทุกคนมาดูนะครับว่าด้านในเป็นยังไงก็คือเจ้าตัวเนี้ยลูกค้าเขาต้องการที่จะ อัพสเปคขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือ เป็น M2 250 จิกลูกค้าอยากได้ 500 จิกนะครับ ซื้อมาประมาณ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เปิดกล่องกับเราชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ถึงเวลานะครับที่จะมาพาทุกคนมาเยี่ยมชมภายใน มาแกะของใหม่นะฮะยังไม่หมดผมเพิ่งซื้อมานะครับ ประกันยังไม่ได้รันเลยนะแกะแล้วนะครับ พาจะมาเยี่ยมชม ตัวนี้Gen 10 i3 Gen 10 ผมจำมาคร่าวๆนะครับ ก็ มีปัญหาอยู่ก่อนเมื่อกี้หนึ่งอย่าง ก็คือตอนนี้ ชิปเซตของ Intel ชอบมีปัญหาเวลาเราลง Windows ใหม่นะครับ จะมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์แต่ทางร้านเรา รับแก้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่มีอาการในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเองหรือคอมพิวเตอร์เอง ลง Windows แล้วมองไม่เห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ โทรเข้ามาทักเข้ามาทางเพจของเราได้นะครับ มีแอดมินคอยตอบ โอเคครับ มาดูกันก่อนดีกว่าเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มแกะกันดีกว่า
เป็นเครื่อง All in One
เป็นเครื่อง All in One ลักษณะของตัวเครื่อง พามาเยี่ยมชมกันก่อน ดีไซน์เขาสวยมากนะ ขา เอาจอก่อน จอสเปคจอ ผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน นะครับ <laughs> ผมมาเยี่ยมพาทุกคนมาเยี่ยมชมภายใน ผมไม่ได้พาทุกคนมาเยี่ยมชมภายนอกนะครับ สเปคโดยรวมผมไม่รู้นะฮะ
จอ23.5 นิ้ว
23.5 นิ้วเขาว่ามา เครื่องใหม่ ผมชอบตรงนี้ฮะ การดีไซน์ขาเขา ทุกคนเห็นไหมฮะ ฐาน อย่างเดียวนะนี่เฉพาะฐานนะครับก็ใช้ เป็นเหล็กตันเลยนะฮะ
ขาเดียวฝั่งหนึ่งแข็งแรงไหมครับ
ขาเดียวฝั่งหนึ่ง โอ้โห ที่สุดอะเหล็กตันอะโค้งขึ้นมารับกับตัวจอ โคตรเฟี้ยวอะ แต่ <laughs> หน้าที่ของผมก็คือ พาทุกคนมาอัพสเปคนะครับ มาดูฝั่งนี้กันก่อน จุดสังเกตของรุ่นนี้นะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ ผมก็เพิ่งดูเมื่อกี้เหมือนกัน วิธีเปิดเนี่ย ดูตามลูกศรนะครับ ขันน็อตมันไม่ได้ขันน็อตออกนะ มันขันน็อตไปทางซ้ายมือ ตัวล็อกจะเด้งขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยหาอะไรมาแงะ ออกเป็นชิ้นเป็นชิ้น ตัวนี้พยายาม ทำด้วยความระมัดระวัง นะครับ ต้องช่างผู้ชำนาญ นะครับ แนะนำนะ แนะนำลูกค้าอย่าแกะเองนะครับ อาจเกิดอุบัติเหตุได้ ให้ช่างที่ให้ร้านที่ท่านไว้ใจนะครับ มี ความสามารถหน่อย ดูแล ดีที่สุดนะครับ พอดไปก่อนก็ได้ นี่ก็บอดี้ด้านหลังเราแกะออกมาแล้ว ขันน็อตครับก็จะเป็น น็อตที่ ฝาหลัง ของเจ้าตัวเครื่อง ครับตัวนี้จะเป็น ฝาปิดเมนบอร์ดนะครับขันออกมานะครับเพื่อที่จะ ดูเมนบอร์ด อันนี้ สวิตช์ ลำโพง ผมขันไว้แล้วบ้างนะครับก็ขันออกสัก2ตัว ผมขันไว้แล้ว ส่วนหนึ่งเมื่อวาน ก็มาดูล็อก นะฮะว่า ล็อกอยู่ส่วนไหน ก็ทำจากวัสดุแข็งแรงมาก นะฮะแข็งมาก ว่า ออยวันชุดนี้ ทำออกมาได้ดีเลย ต่อไปก็จะ นี่ครับ อัปเดต ตัว SSD M2 205 <laughs> ไม่ใช่ จะอัปเดตตัว M2 512 จิกใส่เข้าไปแทนตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมเป็นแบบสั้นนะครับ ก็มี ซิลิโคน แปะระบายความร้อน เนาะ เดี๋ยวผมจะหาน็อต มาขัน ที่ยึดตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ย้ายที่ยึดจากตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะติดตั้ง M.2 ตัวนี้ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับจาก ตรงนี้ มาใส่ตรงนี้แทน ทีนี้ติดตั้ง M.2 เข้าไป ตัวนี้ผมจะไม่ใส่ซิงค์นะผมจะไม่ใส่ซิลิโคนนะครับเพราะว่ามันมีซิงค์ระบายความร้อนของมันอยู่แล้ว ยึด M.2 เสร็จเรียบร้อยครับ ในการอัปเดต M.2 จาก 250 จิกเป็น 512 จิกกับ All in One Lenovo เนาะต่อไปก็จะทำการประกอบกับที่เดิม ตัวนี้ใส่ซิงค์ เอาใส่ฝาหลัง ไม่ใช่ใส่ซิงค์นะครับขอโทษที ยึดทุกตัวเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะ ใส่สายแพร เว็บแคม แล้วก็จะประกอบฝาหลัง
แม่อยู่นี่นะแม่จะปกป้องลูกเสมอจ้ะ นะ ของเราจ้ะลูกของฉัน ขอให้โปรด นะคะ ฉันแค่นี้ ฉันไม่ใช่อะไรเลย แต่ว่าคุณฉันไม่อยากให้
<laughs>
ฉัน ฉันเป็นร่างกายไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล มีห้องไหนนะคะ ฉันเข้ามา ใช่
นี้เราก็จะใส่ ฝาหลัง ฝาด้านหลัง นะครับ แล้วก็จะ ใส่ตัว CD-ROM ขันน็อต เป็นนั้นปิดด้านหลัง เสร็จเรียบร้อยครับ จะมีน็อตตัวนี้นะครับขันน็อตปิดคืน